สวัสดีค่ะ วันนี้ภิรญาพาลุยสวนนะคะ ก็มีตัวช่วยเกษตรกรมาแล้วนะคะทำการเกษตรเราก็อยากได้ผลผลิตที่ดี มีกำไรใช่ไหมคะ วันนี้เรามีฮอร์โมนนะคะ ทั้งทางใบนะคะ ให้อาหารพืชด้วยนะคะ พืชต้องการทั้งทางใบและทางรากนะคะ
ครับกลุ่ม Eco JC นะครับ
วันนี้ก็มีเกษตรกรหลายท่านนะคะ
วันนี้ได้รับ
ที่เป็นต้นแบบตัวอย่างนะคะ
ให้มาร่วม
มาแชร์ประสบการณ์นะคะ
ฉีด บำรุงต้นข้าว
มาแบ่งปันแนวทางการทำหรือว่าได้ผลผลิตแล้วนะคะ
ใน การใช้ปุ๋ยน้ำอาหารเสริมทางใบ
ก็จะมีภาพมาโชว์มีรีวิวให้ท่านดูนะคะ
ซึ่งตอนนี้ต้นข้าวก็พร้อมที่
เราพูดไปเขาก็บอกว่าโม้แต่พอ
ในการฉีดพ่นนะครับสำหรับการฉีดพ่นก็ที่กันหนึ่งครั้ง
ปุ๋ย ลงได้ดงดินนะ
ครับ
และต้นไม้ได้กินฮอร์โมนพืชนะคะ
โดยใช้สินค้าจาก JC JC 301 ฮิว 1แล้วก็ JC Acme นะครับ
เขาก็จะตอบเราเอง นะคะ วันนี้ก็ให้โอกาสนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาชม
มันเป็นชีวภาพทั้งหมดเลยนะคะ
กันว่ารอบหน้าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร
รักษาสภาพสิ่งแวดล้อมเราเป็นเกษตรอินทรีย์นะคะที่ได้ผลผลิตที่มากกว่าเดิมนะคะ
ที่นาที่ใช้สีจากพิมพ์ ครับผมกลุ่ม Eco JC สวัสดีครับ
แล้วก็ไปช่วยแก้ปัญหาเรื่องดินดาน ดินแข็ง ดินไม่อุ้มน้ำ ใบอ่อนต่อโรคนะคะ ปุ๋ยของเรานะคะ จะไปช่วยให้ต้นไม้มีภูมิคุ้มกันนะคะ ไม่อ่อนไหวต่อสภาพอากาศนะคะ จะไม่ล่อแมลงนะคะ จะทำให้ใบต้นเขียวใบตั้งนะคะแล้วก็ออกดอกออกช่อออกรวงดีนะคะ
balance กันใช่ไหม หลายๆลูกเข้ากับลูกมันก็ อย่างนี้มันก็
ถ้าท่านสนใจยังไงท่านก็ลองเอาทดลองไปใช้ดูว่าผลผลิตของเราดีจริงไหมนะคะ
เป็นต้นเก่าๆก็ 7-8ลูก 10กว่าลูกขึ้นอะไรประมาณนี้ใครทำลูกเล็กนี้
แล้วท่านก็จะได้เพื่อนเกษตรกรกลับคืนมานะคะดินของท่านก็จะมีไส้เดือน
แล้วลูกอย่างนี้ก็เอาได้ ที่ถือว่า 7-8 โล
วันนี้ทุกคนโหยหามูลไส้เดือนอยากให้ไส้เดือนกลับมาใช่ไหมคะเพราะ
ครับ เธอดู เธอดูใบมันมัน
เคยใช้แต่เคมีดินมันจะแข็ง
อันนี้พี่เขาใช้ปุ๋ยฉีดอย่างเดียวหรือปุ๋ยอันนี้ด้วย
ดินด้านนะคะ แล้วก็ดินไม่อุ้มน้ำแล้วก็ดินเปรี้ยวดินเป็นกรดด้วย
ปุ๋ยเม็ดด้วย
ปุ๋ยเม็ด
ปลูกอะไรก็ไม่งาม
ใช่ปุ๋ย
ใส่ใต้ต้นด้วย
นะคะแล้วก็ทำให้ผลไม้หรือพืช
เนี่ยลอย ลอยโรยรอบโคนแล้วก็ฉีดปุ๋ยน้ำ JC 301 กับ
ผลของท่านเกิดการเน่านะคะ ติดเชื้อราไฟทอปเทอร่านะคะ
ไอ ตัวฮิวแล้วก็เอฟพัด
วันนี้
เนี่ย
ท่านลองหันมา
อันนี้
ใบดูดู
เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนแนวคิด
ชัดเจนเลยมันวาว
ใช่
ลองเริ่มจาก
อันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะข้างบนโอ้โห
ปุ๋ย ของเรา
เงาวับเลยแหละ
ถ้า
เป็นอินทรีย์เคมีนะ
นี่มาดูนี่
ต้นไม้ที่มันบ่งบอกอันนี้ม
คะ ก็มี
ดูสิ
ันจะมันวาวอ่ะ
อินทรีย์
เนี่ยลักษณะคือเขาประทับใจตรงมันเป็นแบบนี้ไง
อินเตอร์อโกเทคนะคะหรือว่า
อืม
คือมันมียอดอ่อนมามันก็มีลูกเลยที่เฮียเขาพูดเขาประทับใจ
มูลค้างคาว 633 นะคะแล้วก็เราก็มี JC
อืม
ใช่คือใช้กันมา 2 ปีแล้ว
633 นะคะมีทองล้นนะคะ
เนี่ย ล็อตนี้ก็ใส่ไปหมดแล้วปุ๋ยไม่เหลือแล้ว
มี 1 อินทรีย์ดินนะคะ แล้วก็อินทรีย์เคมีนะคะเรามีหลายตัวแต่ว่า
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย คือมันแตกยอดออกมาก็จะเป็นลูกเลยเขาไม่เอาไว้นะเขาจะเก็บตัดทิ้งนะ
อยู่ที่ท่านเลือกว่าสภาพดินของท่าน
อ้าวเหรอ
ตัดทิ้ง
มีปัญหาแบบไหนเหมาะ
เอาไว้ไม่ได้
มัน
ฉีก
กับปุ๋ยตัวไหนนะคะท่าน
ไม่สามารถรับน้ำหนักได้ใช่ไหม
ฉีกหมดแหละ
ก็ลองไปใช้ดูนะคะ
ถามว่าไว้ได้ไหมได้แต่เอาลูกนี้
เพราะว่าของเราอะค่ะมีธาตุอาหารครบตามที่พืชต้องการนะคะ
ตัดทิ้ง แต่เขาไม่ได้เอาเขาจะให้มันออกตามอย่างนี้ ตามต้น
ธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมนะคะ
ดีกว่า เนี่ยมันสมบูรณ์นะใบมันจะมันๆเงาๆอย่างนี้คือขนุนสมบูรณ์เนี่ย
NPK มีครบแล้วก็ยังมีธาตุ
ครับผม
เหล็กสังกะสีโบรินัม
ไปรับขนุนกัน
ซิลิก้านะคะ แล้วก็มี จุลินทรีย์นะคะ มีจุลินทรีย์ด้วยนะคะ ไมโครไรซา ไรโซเบียม ไมโครไรซา ไตโคเดอร์มานะคะ เนี่ยค่ะ ธาตุอาหารก็ครบ ท่านลองไปเปรียบเทียบดูนะคะ นี่ตารางนะคะว่า เนี่ยค่ะ สารนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็จุลินทรีย์นำเข้าจากอิสราเอลนะคะ ไปแก้ปัญหาเรื่องโรครากเน่าโคนเน่าโรคต้นไม้ไม่โตนะคะ ได้อาหารไม่ครบแคระแกร็น ไม่งอกงามที่ดีนะคะ วันนี้ปุ๋ยของเราตอบโจทย์นะคะ ท่านลองไปทดลองใช้แล้วท่านจะติดใจนะคะ วันนี้เรามีธาตุอาหารให้ท่านครบนะคะ ไม่ว่าจะแคลเซียมนะคะ ซิลิก้า โบรอน ธาตุเหล็ก สังกะสีมีครบนะคะเนี่ยค่ะ แล้วใครๆเอาไปใช้ก็ติดใจได้ผลผลิตมากแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้ ทุกสวนที่ได้ลองใช้ก็สั่งต่อเนื่องนะคะ ต้นไม้จะตอบแทนเองนะคะว่าดีขนาดไหนนะคะ ขอให้ท่านเปิดใจได้ทดลองใช้ดูนะคะ ก็ยังไงก็ติดต่อสอบถามภิรญา 0818826029 นะคะ ขอให้ได้เป็นเพื่อนเกษตรกรทุกท่านนะคะ มีอะไรก็ปรึกษาหารือพูดคุยกันนะคะ ของเรามีสาขาจัดจำหน่ายนะคะ ครอบคลุมนะคะ เกือบทุกจังหวัดแล้วนะคะ เพียงแต่ท่านบอกมานะคะ ดิฉันก็จะจัดไปนะคะ ตามคำขอนะคะ เรามีสาขา เพราะว่าปุ๋ยของเราจะเป็นอินทรีย์นะคะ เป็น รักษาสภาพแวดล้อมและทำให้ดินท่านดี ฟื้นฟูไว ดินจะไม่แข็งอีกต่อไปนะคะ ดินก็จะอุ้มน้ำดีร่วนซุยนะคะ แล้วก็ผลผลิตท่านก็จะได้เยอะขึ้นนะคะ มีผลกำไรงอกงามนะคะ ถ้ายังไงก็อยากจะให้ทดลองใช้ดูนะคะ ให้ได้ลงไป ในดินของท่านดูนะคะว่าของเราดีจริงไหมนะคะ ก็อยากจะให้ทดลองนะคะ ยังไงก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะคะ เพราะดิฉันก็มีตัวอย่างที่กลุ่มเกษตรกรใช้แล้วติดใจกันทุกท่านเลยนะคะ ถ้ายังไงก็ติดต่อมานะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ที่แน่ๆช่วยแบ่งปันให้พี่ให้น้องให้ญาติเกษตรกรจะได้มีผลกำไรที่ดีนะคะ วันนี้ท่านจะได้ มีกำไรเยอะๆไงคะนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากด้วย สวนยางพาราที่หน้ายางตายนึ่ง ถ้าใช้ปุ๋ยเรานะคะ จะลดปัญหาเรื่องโรคไปด้วย แล้วก็น้ำยางจะกลับคืนมาเยอะนะคะ แล้วก็หน้ายางจะนุ่มกรีดง่ายนะคะ แล้วต้นไม้ที่ปลูกมาหล ปีไม่เคยออกดอกออกผล ถ้าลองใช้ดูนะคะ ปุ๋ยของเราใช้ได้กับทุกอย่างค่ะ นี่หน้าบ้านดิฉันเองนะคะ ก็ใส่ทุกอย่างนะคะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบสวยงามเลยนะคะ แล้วก็อยากจะฝากนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะทำการเกษตรก็อยากจะให้เพิ่มผลผลิตเนาะมีกำไรงามนะคะ แล้วก็ได้ผลที่คุ้มทุนคุ้มกำไรนะคะ ไม่ขาดทุนกันนะคะ ยังไงก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ ตามเบอร์นี้เลยนะคะ ทุกท่านจะไม่ผิดหวังเลยเชียวนะคะ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะคะ ที่ช่วยเหลือแบ่งปันนะคะ ขยายกิจการงานของท่านได้ดี ด้วยตัวช่วยตัวเสริมชาวเกษตรกรนะคะ ไม่เป็นพิษต่อร่างกายสุขภาพดี แถมมีผลกำไรด้วย แล้วก็ฟื้นฟูดินด้วย ได้เพื่อนเกษตรกรกลับคืนมาด้วยนะคะ วันนี้ก็อยากจะฝากปุ๋ยที่รักษาสภาพแวดล้อมลดปัญหาโรคนะคะ ไม่เป็นเชื้อรา พืชผลผลิตของท่านก็จะอยู่นานอยู่ทนแล้วก็ได้เพิ่มนะคะ จากที่เคยได้หวีสองหวีตอนนี้ยาวเฟ้ยเลยเห็นไหมพริกก็เก็บไม่ทันเลยนะคะ วันนี้เห็นไหมคะ ก็ลิ้นจี่นะคะ ชาวภาคเหนือนะคะ หรือว่าทุเรียนนะคะ ก็ออกดอกออกผลทุกท่านก็โชว์รีวิวมานะคะ ว่าประทับใจปุ๋ยของเราใช้แล้วได้ผลจริงๆนะคะ ได้ผลจริงๆ ได้มาแบบนี้นะคะ ก็มาอวดกันนะคะ ก็รีวิวสินค้าให้ทุกท่านได้ชมนะคะ ว่าสินค้าของเราดีจริงนะคะ ถ้าท่านไม่ลองท่านก็จะไม่รู้นะคะ วันนี้ท่านเติมเต็มให้กับเกษตรนะคะ ให้กับดินของท่าน ให้กับต้นไม้ของท่านหรือยังนะคะ ลดปัญหาเรื่องโรคนะคะ แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องการอ่อนไหวต่อสภาพอากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนนะคะ ต้นไม้เราก็จะมีความไม่อ่อนไหวต่อสภาพอากาศนะคะ ก็จะทำให้เติบโตดีกินอาหารได้ แล้วก็ไม่เน่าไม่เฉานะคะ วันนี้ก็อยากจะฝากทุกท่านนะคะ มีสวนอะไรหน้าบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสวนในสวนครัวหรือว่าสวนหน้าบ้านตกแต่งข้างรั้ว หรือว่าปีไร่มันสำปะหลัง มะม่วง มะนาวนะคะ หรือว่าอินทผลัมไร่ทุเรียนนะคะลำไยมะไฟมะเฟืองมะกรูดมะนาวได้หมดเลยนะคะ ทุกอย่างเลยวันนี้นะคะ ฝากด้วยนะคะ 0818826029 อันนี้ก็ภาพสวนทุเรียนที่บ้านแยงนะคะพิษณุโลกนะคะ ก็ออกผล เขาใช้กันติดต่อกันมา3 ปีแล้วนะคะ ประทับใจมากเลยนะคะเนี่ยค่ะแม่มอสก็ไปส่งปุ๋ยเกือบทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าใช้ดีใช้ดีก็บอกต่อนะคะ บอกต่อก็ได้ผลแบบนี้นะคะ ก็เป็นที่น่ายินดีนะคะ ชื่นใจกับผู้ได้ใช้นะคะ ดิฉันก็ดีใจด้วยนะคะที่ท่าน ได้ผลผลิตที่มากกว่าเดิมนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ สวัสดีนะคะ ยังไงติดต่อสอบถามภิรญา 0818826029 สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
วันนี้นะคะมาที่ตำบลบ้านแยงนะคะ มาสวนเนี่ยค่ะสวนพริกไทยนะคะ มีแต่พริกไทยทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ ต้นยาวเนี่ยค่ะ นี่เห็นไหมคะพริกไทยทั้งนั้นเลยแล้วก็ออกดกมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ใช้ปุ๋ยของเรานะคะ เนี่ยแหละนะคะ เนี่ยค่ะ สุดหูสุดตาเลยนะคะ วันนี้ก็มากับแม่มอสนะคะ มากับแม่มอสแม่มอสพามาดูสวนพริกไทยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
แพนด้าไม่กัดหรอก
เนี่ยค่ะ
แพนด้า แพนด้า
แล้วก็มีทุเรียนในสวนด้วยเห็นไหมคะ มีทุเรียนด้วยเห็นไหมคะ
โอ
ป้า
มีทุเรียนเยอะเลย
้
จะร่วง
เนี่ยค่ะ
ไม่มีเลยเห็นไหม
เนี่ยค่ะ
ไม่มีเลย
เนี่ยค่ะ
นี่ต้นนี้
ทุเรียนทั้งนั้นเห็นไหมคะ
เป็นร้อยร้อยลูกตอนนี้เหลือลูกเดียว
แล้วมันทำไมเป็นงั้นนะ
ไม่ใช่
เนี่ยค่ะ
พายุ
เนี่ยค่ะ
ลอก
ทุเรียนทั้งนั้นเลยนะคะ
หรือ
เนี่ยค่ะ
นี่ของตู่ยังดีที่ว่ามันแค่
ค่ะนะคะ
ร่วงเนาะ
ปีนี้มันแค่ร่วง ปีนี้มันแค่ร่วง
พริกไทยนะคะพริกไทย
แล้วก็มันยังไม่ได้เลยอะป้า
นี่ไปส่งที่ไหนคะ
อ๋อเขามารับหมดเลยค่ะอันเนี้ยมันจะสองรุ่นป้าเห็นไหม
เออ
ส่งพริกไทยเม็ดแห้งเหรอคะ
ของหนูมีถ้าขายพริกเขาเรียกอะไรพริกไทยดำหนูก็มีที่เนี่ยหนูก็จะขายถุงละ100อย่างเงี้ยค่ะแล้ว
เออ
อืม
ก็ทุเรียนเขาก็มา
เมื่อก่อนดู
เป็นร้อยลูกนะ
เมื่อก่อนยกกันนี้
อืม
แต่ว่าปีนี้หนู พายุเนาะ
ค่ะ
พายุแล้วก็ มันไม่ใช่อย่างนี้มันร่วงตั้งแต่เป็นลูกเล็กๆถ้าลูกเล็กๆนะถ้ามันจะเจออะไรนะมันร่วงหมดป่ะแต่ถ้ามันโตแล้วมันเจออะไรมันก็ผ่านแต่
อ๋อ อ๋
เออ
ว่าเดี๋ยววันสองวันเขาตอนนี้นัดอาทิตย์
อ
นี่เขาจองใช่ไหม
หน้า คืออาทิตย์หน้าคืออย่างนี้ป้าอะไรนะ ตลาดเราต้องมีตลาดประจำไงแล้วนี่เขาจองไว้อะไรเงี้ยคือมันเป็นของปีที่แล้ว
เออใช่ เขา จะเขียนชื่อจองนะไม่ใช่ว่าจะ
แล้วมันจะเป็น
อ๋อ
แล้วมัน
มากินกันง่าย
จะเป็นของปีที่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ตอนเนี้ยตลาดลงมาละเมื่อวานลงไล่ไป หลายร้อยโลเหมือนกัน อย่างแต่ลงเอา70นะป้ามันยังไม่หมด
โอ้
เราก็ตัดต่อไป
แล้วพริกไทยแห้งล่ะคะข ยังไงคะ
ถุงละ100อ่ะ ไหน ต้นเล็กๆอ่ะ ไหน น่ะ อ๋อ มันเป็นของที่เก่าเขาคือเขาอันนั้นของลูกชายเขาคือทีนี้ที่เรามาซื้อ
อันนี้คือ 16 17นี่คืออะไรคะ
หมายถึงว่าปกติหนูจะทำป้ายว่าต้น16มีกี่ลูกไงตอนนี้มันก็ไม่มีแล้วไงพี่
อ๋อ
เพราะว่าหนูต้องทำไว้ไง
อ๋อ
แล้วเวลาเข้ามาเราให้คนงานไงว่าต้น16เราเหลือกี่ลูกเราจะได้ถูก
หมายเลข อ๋อ
ที่นี่ค่ะทุเรียนใหม่ที่โรงเรียน ค่ะ ทำน้อยก็คือว่าเรามีคนงาน
อ๋อ
เนี่ยอย่าง17คือปีที่แล้วนะพี่ถ้าพี่เห็นรูปเก่านะมันจะเต็มลูกต้นหนึ่งประมาณเป็นไม่ต่ำกว่า60ลูกอะ
ป๊าดเถอะ
แล้วพอมาปีนี้หนูขาดทุนอะแต่ว่ามันขาดทุนกำไรนะเพราะเราไม่โต
เออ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 
แล้วแต่ว่าตัดไปแล้วก็มีบางส่วน แต่ว่า
นี่ค่ะพริกไทย ปลูกอย่างนี้เลยนะคะ บนสวน แล้วเราทำน้ำแบบไหนคะน้ำประปาเหรอคะ มีน้ำ ขายดีมาก มีรถมาซื้อถึงที่เลย
เดี๋ยวไปวัดเดี๋ยว
เออไปคุยวัดไปวัด